สวัสดีครับ เราก็มาถึง สถานที่หนึ่งนะครับ ที่เรา <laughs> ระหว่างทางเราจะต้องแวะนะครับ ก็คือถ้ำเขาย้อยนะ ถ้ำเขาย้อยนี่ก็คือทางเข้า ประมาณสัก 1.5 กิโลเมตรนะครับนี่ถ้ำเขาย้อยพระพุทธไสยญาติพระพุทธบาทจำลอง พระเจ้าอู่ทองนะครับ เนี่ยและตรงนี้ก็เป็น จัดน้ำตกนะ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกอีกนิดนึงครับ นี่นะครับทางสถานที่นะครับนี่เขาก็แจ้งมาว่าการดูแลรถและไล่ลิงฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ดีมากๆเลยนะครับ บางทีแบบ ท้ายรถ มีของเยอะแยะไปหมดเนี่ยลิงชอบเลยนะ ที่นี่คือถ้ำเขาย้อยนะครับนี่ด้านขวามือมีห้องน้ำด้วยและโน่นลิง นะครับ ต้องระมัดระวังนะเดินไปนู่นละเดินไปนู่นละ <laughs> แนะนำว่าลงมาแล้วเนี่ยอย่าเอาอะไรติดตัวมาแล้วกระโปรงกระเป๋านู่นนะขึ้นไปแล้วบนรถ ดูดิเห็นไหม ขึ้นไปแล้ว <laughs> ลิงก็คือลิงนะซนจริง ข้างในมีถ้ำพระพุทธไสยญาติ ถ้ำพระเจ้าอู่ทองวังมัจฉานาคารักษ์นิรันดร์แล้วก็มีสวนสุขภาพด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะ นี่นะครับ ใครจะมาเที่ยววัดก็ต้องเอารองเท้าใส่เข้าไปในกรงนี้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสร็จ เนี่ยมาละ นี่นะครับมีระฆังนะ ไป ต้องมีไม้ขู่ด้วยใช่ไหม <laughs> นี่นะโอ้โหเจ้าถิ่นมาละ นี่เจ้าถิ่น ถืออะไรเข้าไว้เนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้ามา นี่นะมีพระนอนองค์ใหญ่เลย นะมีปิ่นโตเสบียงบุญ สวยงามมากครับ ไปทำบุญกันก่อนนะ นี่นะ เป็นตู้ไปรษณีย์ส่งบุญ <laughs> อุทิศให้แด่บิดามารดาผู้มีพระคุณนะครับนี่
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย
โอ้ยมีเสียงด้วย
ผู้ที่ได้ทำบุญที่ส่งกุศลไปให้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติกาทั้งหลายผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ท่านทั้งหลาย จงนำข่าวสารที่ลูกหลานได้ทำบุญในวันนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ปู่ย่าตายายผู้ตายจากเป็นส่งจดหมายบุญไปถึงท่าน ขอท่านทั้งหลายจงมารับในโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุครับนี่ ส่วนช่องนี้ก็คืออุทิศให้แด่เจ้ากรรมนายเวรของท่านด้วยนะ มีอุทิศให้แด่เทวบุตรเทวดาประจำตัวด้วยนะครับ มีอยู่3ช่องนะครับนี่มีน้ำมนต์ ตรงนี้ลองใส่เงินปิ่นโตเสบียงบุญดิจะมีเสียงพูดไหม ด้านนี้บ้าง
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรี
โอ้มีเสียงด้วยอ่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก
นี่คือปิ่นโตเสบียงบุญนะครับ
คุณโยมที่มาทำบุญในวันนี้ขอให้
กองบุญตามกำลังศรัทธาขอเชิญร่วมสะสมบุญปิ่นโตเสบียงบุญเสบียงทิพย์นะครับ
ลานามัยแข็งแรงดี
<laughs> นี่ปิ่นโตพูดได้นะครับ สาธุสาธุสาธุครับโอ้เยี่ยมไปเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ดูภายในถ้ำนะดูนะสวยงามมากอะนะ ทางวัด ประดับประดาไฟ สวยเลย ตรงนี้ก็เป็น ตู้ทำบุญธูปเทียนทองนะครับ นี่คือพระพุทธสายญาตินะครับพระพุทธรูปปางสายญาติโอ้โห เก็บหมดไหม สวยมากๆนะครับนี่สวยมากๆเลยแล้วก็ ข้างบนนะครับนี่ถ้าดู มีหุ่นเขาเรียกหินงอกหินย้อยดูสิ นี่นะครับ แล้วสามารถเดินเข้าไปอีก ทำบุญตู้ลงศพนิดหน่อยนะครับ ไม่มีเสียงพูดนะโอเค โอ้สวยงามมาก ลิงเข้ามา ลิงหลุดเข้ามาได้ไง นี่นะ โอ้สวยมาก ดูสิ
มีคุณมาต่อ
นี่ธรรมชาติเลยนะเนี่ยดูมีเขาเรียกว่าหินงอกหินย้อยนะ
ใช่เนี่ย
เนี่ยสวยงามมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ระวังร้อนนะ จ้า
โอ้มีพระพุทธรูป หลายปางเลยนะครับนี่วาง เรียงกันอยู่นะครับตรงนี้ก็คนที่เข้ามานั่งสมาธิก็สามารถเข้ามานั่งทำสมาธิได้นะ เนี่ยดูดิ โอ้ยนี่คือในถ้ำนะ เนี่ยหิน โอ้ย มีสีแดงนี่คืออะไรเนี่ย เป็นรอยวาดภาพปะอันนี้เราไม่รู้นะ นี่นะครับ และนี่ก็คือพระบาทนะครับพระพุทธบาทนะ สวยงามครับสวยงาม อ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ นี่อยู่ภายใน ถ้ำเขาวังนะครับนี่ ตอนนี้ทำบุญจุดประทีปนะ นี่ดูดิ โอ้ถ้าดูมุมนี้นะ สวยงามมากครับนี่ นี่คือหินงอกหินย้อยนะครับนี่ แล้วในถ้ำก็เย็นนะ และพื้นเดินได้สะดวกเลยนะ ทางวัดได้ทำ ทางเดินไว้ดีนะครับแล้วก็ มีรอยประทีปนะครับมี พัดลมนะ อ๋อนี่คือด้านหลังของพระนอน นะครับเจาะรูเข้าไว้ระบายอากาศมั้งน่าจะใช่นะ อ่ะโอเค ไปเรื่อยๆเลย ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ อ๋อมีทางลงด้วยทางลงถ้ำ ไปสำรวจกันครับ ทางลงถ้ำพระเจ้าอู่ทองนะครับแล้วนี้ทางเดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราพาไป งูทางนี้ มองขึ้นข้างบนนี่ เป็น ทะลุขึ้นไปข้างบนได้อะดูดิ โอ้ สวยสวยสวยครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ โอ้นี่คือภายในถ้ำนะครับนี่ มันมีกล้องวงจรปิดติดไว้ด้วยนะ โอ้ดูสิดูดิดูในถ้ำ อ๋อนี่คือพระเจ้าอู่ทองนะครับ มา นะครับสาธุ นี่นะอันนี้ก็จะเป็น ทำบุญนะครับใส่บาตรพระประจำวันเกิด แล้วก็สักการะพระเจ้าอู่ทองนะครับนี่ อ๋อนี่มีงูด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะ บูชาเจ้าแม่กวนอิมนะครับนี่ โอ้นี่ข้างบนเป็น พระพุทธรูปนะครับ นี่นะ สวยงามมาก และภายในถ้ำด้านบนนะ เขาจะติดไฟสวยงามมากๆเลยไฟก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะเป็นสีม่วงสีแดง นะครับสีเขียวอะไรเงี้ยสวยงามมากนะครับ นี่แล้วตรงนี้นะเขาก็จะมีพระมาสวดทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็ จะมีมานั่งสมาธิกันนะเท่าที่เห็นดูในเพจของ ทางวัด เขาย้อยนะครับ นี่นะ อันนี้นะครับก็ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดกันนะ โอ้ดีมากๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับข้างบนมีอะไรไปดูกันครับ นี่นะครับเราก็ พาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้เป็นข้างล่างนะที่เราเดินมา จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดิน เมื่อกี้ลงไปไหว้เจ้าพ่ออู่ทองแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ ก็จะมีพระพุทธรูปก็จัดสวยนะจัดสวยงามมี ดอกไม้ต้นไม้นะครับนี่ ขึ้นไปได้อีก อ๋อตรงนี้ก็ โอ้มีพระพุทธรูปนะครับ อันนี้ปากถ้ำก็ต้อง กันเขาไว้ครับเพราะไม่งั้นลิงกระโดด เข้ามานะ นี่นะก็จะมีระฆัง ขึ้นมาเคาะระฆังได้นะครับนี่มีร่องรอยฝนตก
ไหนมาเคาะ ไม้เคาะอยู่ไหน
นี่นะครับ <laughs> ว่าพาเด็กๆมาแล้วแบบ สนุกสนานนะ
มึงพ่อมึงไม่ถึงอ่ะ
นี่นะก็ลงไปข้างล่างกัน นี่นะเด็กๆก็เคาะระฆัง รับความโชคดีนะครับท่านที่ดูข้างบน ในถ้ำนะ นี่คือของแท้เลยนะครับนี่โอ้โห แล้วก็ร่องรอยสีเขียวนี่ก็คือน่าจะลอยน้ำแหละนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกนะ นี่นะไปเดี๋ยวเราคงจะต้อง ออกไปข้างนอกกันละ ลิงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงใครมาก็บริจาค ทรัพย์ ตามกำลังนะครับ ให้กับ พี่ๆที่เขาเฝ้ารถให้ด้วยข้างนอกนะครับ เพราะไม่งั้น ลิงจะปีนป่ายรถแล้วก็ เล็บของลิงมันก็จะขูดรถได้นะครับ แต่มี พี่ๆเขาดูแลรถให้เราอยู่นะ นี่นะครับ สวยงามมาก เป็นไงบ้างครับ พามาเที่ยว วัดถ้ำเขาย้อยนะครับ นี่นะ สวยจริงๆ เนี่ยดูดิ เปิดไฟเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะ ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปกลับกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไป ที่อื่นต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ
พี่จ๋า
นี่นะครับพอออกมาข้างนอกนะครับ เราก็สะดุดตา <laughs> ถามพี่ๆที่ดูแลสถานที่นี้ท่านก็บอกว่า แนะนำว่าให้เข้ามาที่นี่ด้วย นี่คือถ้ำนำพาสู่สวรรค์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ยชื่อเดิมเนี่ยจะเป็นถ้ำนรกนะครับไป เราจะเดินตาม สายยางสีเขียวนี้เข้าไปนะ นี่นะ มีลิงด้วยนะ ต้องระมัดระวังต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็โอ้โหจัดสวยงามนะ มีคนดูแลโน่นตรงนั้นรู้สึกกับ200กว่าขั้นนะครับ นี่มีลิงอยู่บนด้วย
ลิงทำอะไรกันน่ะ
นะโอ้ <laughs> นะทางขึ้นอ่ะไป เรามาดูถ้ำ นำพาสู่สวรรค์กันนะครับ
คือจีเหมือนกับลิง
อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้ว
อ้าวไม่ได้ขึ้นบันไดเหรอ
นี่ถ้ำนี้เหมือนกัน ไป
ลงบันได
โอ้ไป
เอาไม่ได้ขึ้นเหรอ
นี่เราต้องให้ความเคารพสถานที่นะเร็วๆเข้าไป โอ้
ชันเหมือนกันนะเนี่ย
ว่า
ข้างใน
เกาะเหล็กไปสิ
โอ้สวยงามสวยงาม เอ๊ะเราควรจะถอดรองเท้าตรงบริเวณนี้ดีกว่า ถอดรองเท้าดีกว่านะ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็ มีน้ำด้วยนะ
จะถอดรองเท้าตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
โอ้จะแฉะหน่อยนะพื้นจะแฉะหน่อยนะ นี่เข้าถ้ำมานะครับ อ๋อ มาไหว้พระกันนะครับ
ตรงนี้น้ำหมดเลย
นี่เราอยู่ในถ้ำนะครับ ด้านล่างนะ มากราบ ถ้าดูในเพจเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพระสงฆ์มาทำพิธีมาสวดมนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับไม่ได้มีแค่จุดตรงที่เราพาไปนะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นน้ำนะครับ
ระวังน้ำนะ
มา นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับนะครับเนี่ยเรา ไหว้พระเรียบร้อยแล้วเนี่ยหินงอกหินย้อยนะครับนี่แล้วเขาติดไฟอยู่ข้างในสวยงามมากๆเลย นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะ พาไปขึ้นถ้ำสวรรค์ถ้ำพระศรีอานนะครับนี่ครับ
มีผีเสื้อต้อนรับด้วย
ก็จะมีบอก นะ นี่ระหว่างทางขึ้นนะครับขึ้นไปข้างบนเลย
เนี่ยมีคนเจาะอันนี้
ห้องน้ำก็ต้องเกาะ
แล้วหมดไปนำหน้าเพราะ
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์โลกนะครับ
แล้วพอมีคนผ่านเขาก็
เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลย นับขั้นไว้หรือเปล่าว่ากี่ขั้นแล้ว <laughs> นี่นะ นี่นะพอขึ้นมาตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ขึ้นมาซ้ายมือเนี่ยยังไม่เสร็จ พี่ก็ให้เราไปทางขวามือ นี่นะ เมื่อกี้ตรงที่เรา ขึ้นมาแค่นี้เราก็หอบกันแล้ว <laughs> ดูดิ ตรงนี้นะครับเป็นจุดให้อาหารปลานะครับแล้วก็ตู้จ่ายอาหารปลาก็ที่เราเดินผ่านมาแล้วนะเนี่ยสามารถนั่ง ให้อาหารปลาตรงนี้ร่มรื่นได้เลยนะโอ้ดีมากๆนะครับ นี่นะรักนิรันดร์นะโห นี่นะเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้สวยมากนะครับ นี่มีน้ำพุด้วยนะครับ